สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Paochee Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำที่เก็บทิชชู่นะครับ นี่ครับ ไว้ตามห้องน้ำหรือตามที่เราเช็ดมือนะครับผม ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เตรียมไม้แขวนเสื้อนะครับ จะเก่าหรือจะใหม่ก็ได้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็เตรียมคีมนะครับผม นี่ ไว้ตัดไม้แขวนเสื้อนะครับ ก็ตัดเลยครับ นี่ครับ ตัดนี้นะครับ ตัดเพื่อเราจะดัดได้นะครับ ตัดออกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะดัดนะครับ นี่ครับ จะดัดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดัดเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาแล้วก็เอาทิชชู่มาวัดกับไม้แขวนเสื้อนะครับ ว่าจะให้อยู่ในระดับไหนนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยครับ นี่ครับ ของเราก็จะอยู่ระดับนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องมาตัด ตัดทิ้งหน่อยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราดัดเข้าทรงแล้วนะครับ ส่วนเกินตรงนี้เราก็ใช้คีมของเราตัดออกเลยครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะมาดัดนะครับ ดัดให้เข้ากับตัวทิชชู่เรานะครับ นี่ครับ ก็จะเกิดความอย่างนี้แล้วครับ ก็วัดเลยครับ ว่าเราจะเอาระยะไหนครับผม นี่ตัดเพิ่มเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สวมเข้าไปนะครับ ในทิชชู่นะครับ นี่ สวมเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ดัดให้แน่นๆกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้ได้แล้วนะครับ เราลองไปแขวนในห้องน้ำกันเลยนะครับ นี่ครับ เราได้ทำการแขวนในห้องน้ำแล้วนะครับ แล้วเราก็ลองดึงนะครับ ลองดึงมาใช้งานนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งครับ DIY ไม้แขวนเสื้อ แขวนทิชชู่นะครับผม ในห้องน้ำหรือในห้องนอนก็ได้นะครับ หรือในที่ต่างๆก็ได้นะครับผม ครับ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Paochee Channel เช่นเคยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ